รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
น้ำนมแม่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของทารกและเด็กเล็กการเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่จึงได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้คุณแม่มีความรู้ความเข้าใจในการให้นมแม่มากขึ้น นอกจากนี้การให้น้ำนมแม่ยังมีผลดีต่อสุขภาพ และสร้างความผูกพันระหว่างแม่และลูกน้อย บทบาทของแม่ในการเลี้ยงดูลูกจึงมีความสำคัญและท้าทายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน New SofTouch นวัตกรรมจุกนมเจเนอเรชั่นใหม่จาก Pigeon ตัวช่วยในการให้น้ำนมแม่เป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่คุณแม่นั้นน่าจะให้ความสำคัญ เพื่อให้ลูกได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสม มีสุขภาพดีและสุขอนามัยที่ถูกลักษณะ
ค่ะ หลังจากที่ได้ใช้จุกนม Pigeon นะคะ ตัวใหม่ Soft Touch นะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากเลย ก็ต้องบอกว่าเราใช้มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้ว น้องก็คือไม่สำลักเลย แล้วก็คือไม่มีอาการโคลิก และยิ่งตัวนี้คือมีความนุ่มมากขึ้น ก็บอกเลยว่าลูกชอบ happy แล้วก็ไม่มีการสับสนเรื่องนมแม่เลยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแม่ไม่ได้เป็นคนใช้เองลูกเป็นคนใช้ซึ่งลูกรีวิวว่าค่อนข้างที่จะ
<laughs> ลูกใช้
love เพราะว่าลูกก็คือแบบว่าดูดดีอะค่ะแบบว่ารู้สึกว่าลูกไม่สำลักไม่มากไปไม่น้อยไปเป็นจังหวะที่เขาดูดแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่าคล้ายคลึงกับนมแม่ทำให้เขาแบบว่าสามารถที่จะกินนมจากขวดได้อย่าง smooth ไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะสำหรับหมิวนะคะก็ตามชื่อจริงๆ soft touch นะคะก็คือมันนิ่มมากๆแล้วก็ที่สำคัญนอกจากที่แม่สองท่านพูดไปแล้วนะคะก็ในเรื่องของการล้างก็สะดวกสำหรับแม่และพี่เลี้ยงมากๆเพราะว่ามันนิ่มจริงๆค่ะ
ก็สำหรับแม่ๆมือใหม่นะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะให้ลูกใช้ขวดนมอะไรดีก็ขอบอกเลยค่ะว่าแม่ๆรุ่นพี่บอกมาแล้วว่า Pigeon ดีไอซ์ลองใช้แล้วน้องวีว่าใช้แล้วก็รู้สึกว่า Pigeon ดีจริงๆก็ลองมาใช้กันนะคะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ